ถ้ารักมากที่สุดก็คงจะรักเงี้ยวเงี้ยวอะครับผมเพราะว่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เงี้ยวเงี้ยวเป็นผู้หญิงครับผม
เงี้ยวเงี้ยวชื่อเงี้ยวเงี้ย
อ๋อ เงี้ยวเงี้ย
เงี้ยวเงี้ยวแล้ว
ว
ว
เขาก็จะในบ้านน่าจะสนิทกับผมมากที่สุดแล้วคือ
คือ
ขี้อ้อน
ขี้อ้อนแล้วก็
เขาขี้อ้อนใช่ไหม
ใช่เขาจะเหมือนเขาจะชอบมาเล่นกับผมนะครับแล้ว
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เรียกก็มาแล้วก็ เล่นด้วยแล้วน่ารักดีเพราะตัวอื่นเล่นแรงไง
คือต้องบอกว่าแมวเนี่ยโดยปกติเขาจะมีความโลกส่วนตัวสูง
ใช่ครับ
เออ
ฉะนั้นการที่เขาจะเข้าหาคนเนี่ยเขาจะต้องดูอารมณ์ตัวเองเป็นหลัก
ใช
แต่ตัว่นี้คือเข้าหาคุณเจมส์ตลอดเลยโอ้ถือว่าเป็นแมวแสนรู้เนาะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับผม
ได้แล้วนะฮะอ้าวแล้วคุณเชมเลี้ยงแมวเยอะอย่างนี้นะครับมีวิธีการเลี้ยงดูยังไงบ้างครับ
อย่างวิธีการเลี้ยงดูก็คืออย่างสำหรับผมนะครับคือเราก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
โอ้โห
ต้องใส่ใจเขาเยอะๆครับผมคือเขาอยากได้อะไรก็ถ้าหาได้ก็หามาให้ของ
ค่ะ
อ่า
เล่นก็ว่าไปนี่ basic นะครับแล้วนอกจากนั้นก็ต้องดูแลไปพาไปฉีดวัคซีน
ครับ
อาหารการ
ไปหาหมอไป
ผม
กิน
อาบน้ำ
ครับ
อาหารการกินก็สำคัญนะครับแมวแต่ละแบบใช่ไหมครับก็จะมีไม่เหมือนกันอย่างที่นี่เขาก็
ถูก
กินอะไรครับกินอะไรฮะน้องแมว
จะมี กิน มีโอครับผม
นี
กินมีโอ่และมีประโยชน์
นี่ก็คือแต่มันก็จะมีแมวเด็กก็จะเป็นสูตรแมวเด็กแมวเปอร์เซียก็เป็นสูตรแมวเปอร์เซียแมวลดความอ้วนก็แมวลดความอ้วนใช่ไหมครับ
ดีมาก ค่ะ มีสูตรที่แบบช่วยดูแลเรื่องหุ่นรูปร่างด้วย
ใช่ ใช่เรื่องพวกนี้สำคัญนะต้องกินให้ถูกครับผมแล้วก็อย่างตอนนี้ง่ามก็จะอ้วนหน่อยก็ต้องคอยคุมอาหารเขาครับผม
ถูกต้อง ครับ แล้วปกติน้องแมวของคุณเชมาที่เบื่อง่ายไหมฮะเบื่อง่ายไหมเบื่อรสชาติ
เบื่อ ก็ เออ
มีบ้าง
เบื่อบ้างครับผมแต่ว่าเขาก็กินทุกอย่างอยู่ดีครับแต่เวลา
เบื่อบ้าง แต่ว่ามีโอครับคุณเจมามีหลายรสชาติ
เบื่อเนี่ยใช่เวลาเบื่ออย่างที่พี่กำลังจะบอกว่าต้องคอยให้ขนมเขาครับ
ครับ
ขนมมีโอหรือไม่ก็อาหารเปียกเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนเป็น
ใช่
เปลี่ยนเดือนละครั้งคอยให้เขากินอะไรใหม่ๆเขาก็จะแบบตื่นเต้นดีใจมีความสุขครับผม
ครับ โอ้โห
ใช่
แล้วมีโอครับมีหลายรสชาติเลยนะฮะตอนนี้ครับมีโอปลาทูทูน่าโกเม่ซีฟู้ดปลาหมึก
ใช่ครับ
โอ้โหโอ้โห
รสปลาแซลมอนโอ้โหอย่างเยอะแยะเลย
โอ้โห เยอะมากเยอะมากนะคะฉะนั้นถ้าคนรักแมวเนาะวัน
เยอะมากใช่ไหมครับ
ครับ
นี้ก็อย่าลืมใส่ใจในเรื่องของอาหารนะเขาจะได้อยู่กับเรานานๆเนาะ
ใช่ครับ
อย่างของแมวของคุณเจมเนี่ยตัวที่โตสุดถึง13 ปี
ใช่
แปลว่าการเลี้ยงดูดีมากเลยนะ
ใช่ ดีมากนะ
จนเขาแบบโอ้โหอยู่อายุยืนยาวได้ขนาดนี้
เพราะเราคูณ 7เนาะ แมว
ไม่คูณ อ่ะแล้ววันนี้นะคะสำหรับคุณเจมาเนี่ยเห็นบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันอะไร
เดี๋ยวถามคุณเจมานิดนึงคุณเจมาจบจากที่ไหนรับที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับผมหรือไม่ก็เอแบคที่ทุกคนรู้กันเนี่ยนะครับแล้วก็
ค่ะ
จบคณะศิลปศาสตร์ เอกBusiness English ครับ ก็ใครที่ไปกันได้พรุ่งนี้ก็เจอกันที่สวนเศรษฐกิจบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปนะครับผม
จะไปไหมพวกเรา ดีมาก
เย่
ไปด้วย
ไปด้วยกันครับไปด้วยกันนะครับผม
เหมารถไฟไปเลยนะ
ไปไหมครับคุณไปไหมครับ
มองรถไฟไปเลยเนาะ
ไปไหมคะผู้บริหาร
ให้ไปไหมฮะ ไม่ให้ไป ไปเราตามเราคลิกไลค์ตลอดเพราะเราเป็นแฟนคลับอยู่
เนาะ
ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ
อย่าลืมไป congratulation ด้วยที่สำคัญผล่งานล่าสุดเลยที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอน
ใช
ครับ
นี้
ตอนนี้ก็มีเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษครับเป็นละครน่ารักน่ารัก
ค่ะ
รักโรแม นติกทุกอย่างครบรสครับผม
คือต้องบอกว่าภาพบรรยากาศติดตามคุณเจมาอินสตาแกรมนะคะ
Again
อินสตาแกรม
again รู้เรื่องไหมครับรู้เรื่องเนาะ
ก็จะมีน้องอีนี่น้องอีนี่น้องอีนี่ป่วนตลอด
เออ
ในกองเพราะว่าพี่แอน
ใช่ไหม
เป็นผู้จัดด้วย
พูดกับ
ครับ
เป็นยังไงอยากให้พูดถึงละครเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ก็การร่วมงานกับทุกคนที่อยู่ในกองถ่ายนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่แอนคิมเบอร์รี่
ฮะ
ค่ะ
หรือว่าพี่อ้นก็ตามนะก็คือสนุกสนานครับแล้วก็
โอ้
ค่ะ
เป็นการเรียนรู้การทำงานแบบใหม่ละครแบบใหม่สำหรับผมครับผม
ก็คือฉีกแนวเนาะ
ฉีกแนว
ใช
จากเดิม่ที่เป็นพีเรียดนะคะ
ใช่ครับ
ใช่
กลับมาเป็นปัจจุบันมากขึ้น
แล้วก็แบบว่า comedy
แล้วก็มีหนังภาพยนตร์ด้วยครับผมภาพยนตร์เรื่องไมโครเลิฟครับ
มีอะไรนะคะ
ไม่คนเลยเออ
ไมโครเลิ ฟ
นี่
เล่นกับใครเอ่ยไมโครเลิฟ
เล่นกับอึนจองครับผมอึนจองเป็น
อึนชอง
เออชอบ
นักร้องเกาหลีครับผม
อันนี้คือในเมืองไทยหรือว่ามีไปที่นู่นด้วยอ๋อเป็นหนังไทยเนาะ
ใช่หนังไทยครับ ใช่ถ่ายที่เมืองไทยครับผม
ก็เร็วๆนี้น่าจะได้ go inter แล้วเนาะ
อ๋อก็แน่นอนก็เป็นหนังไทยนี่แหละครับพี่แต่ก็มีถ่ายที่นั่นบ้างครับผม
เนาะ
ก็ช่วยกันผลักดันเยอะๆนะคะคุณเจมส์จะได้โด่งดังไปทั่วโลก
ใช่แล้ว
ได้รู้จักเจมส์มา
ตอนนี้ดังอยู่แล้วก็ดังอีกเนาะ
ถูกต้อง
ใช่แล้วนะฮะแม่นะครับผมแล้วก็รูปหล่อรักชาติพระเอกหาไม่ได้อีกแล้วใช่ไหม
นะคะ
เออ
ยังไงทีมงานช่วยใส่ถุงแล้วก็แยกน้ำให้ด้วย เอากลับบ้าน
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้
ครับผม
เดี๋ยวเรามามอบของรางวัล